วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map นั่งรถไฟไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ map นี้นะ map เข้าไว้ไง ผมก็จะมาออกก่อนนะครับ ออก map นี้ก่อนอะไรแบบเนี้ยนะครับ ผมก็จะมาหา map นะครับ หา map กันดีกว่า map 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 เอา map ไหนดี map มันเป็นแนวตั้งนะครับ อันนี้เป็นแนวตั้งนะ แนวนอนมากกว่าไม่ใช่แนวตั้ง เดี๋ยวไปดูกันว่ามี map อะไรกันบ้าง เราจะหา map เล่นกันนะครับ ไม่ได้จะเล่น map ชิวๆเช้า หา map รถไฟ เนี่ยครับ นั่งการนั่งรถไฟที่ไม่มีวัน สิ้นสุด นั่งรถไฟแบบไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ก็คือไม่มีสิ้นสุด map map เลย อันนี้ผมคลิป อี พี สองนะครับ ที่เล่น Roblox เนี่ย อันนี้มีใครเล่นบ้าง อุ้ย ก็เยอะอยู่นะ ก็เยอะอยู่นะ เพิ่มเพื่อนดีกว่า ก็ map นี้ก็เพื่อนเยอะอยู่นะ ก็เพิ่มเพื่อนไปดีครับ เอ้ย มีมีคนตอบรับจะเป็นเพื่อนมาครับ เฮ้ย แล้วเราสามารถเดินบนเชือกได้ปะ เอาได้ เอ้ย ไม่ได้ อีเวนต์เราจะได้อะไรครับ ไม่ ถ้าได้ยินเสียงก็ ขออภัยนะครับ เพราะไอ้นี่เฉยๆครับ มันผม แค่ดึงโซฟาออกมันมีเสียงเฉยๆครับ อันนี้ แพงจังเลย สิบห้า เราใช้เหรียญได้ปะ ปิดเสียงเพลง อ๋อ ได้ด้วยซื้อ ต้องเติม เติมทุกอันเลยอะ ผมไม่มี Robux ไม่มี Robux นี่ไง ของฟรีมาแล้ว ของฟรีไม่มีราคา รถไฟฟรีครับ เรากระโดดลงไปได้ เออ เออ แล้วเพื่อนทำไมเอามาได้อะ ผมอยาก อยากได้เพื่อนบ้างเลยอะ อยากได้แบบเพื่อน เหลือต้องเก็บให้ได้สิบห้าเหรียญ เราต้องเก็บเหรียญปะ เออ ถ้ารถไฟมันหายไปเราก็ตกแมปตายอีก เฮ้ย เพื่อนเดินเข้าไปได้แล้วเราเดินเข้าไปได้ปะ ถ้ารถไฟอันนี้มันเร็วขึ้นแสดงว่าเราจะตายกันหมด เฮ้ยใครจุดพลุเนี่ยครับทุกคนแบบนี้มันไม่น่าจะมีวันสิ้นสุดนะครับ หรือน่าจะมีสิ้นสุด หรือเปล่า นี่ครับเราก็กระโดดกลับมาได้แม่นไหมล่ะ ดูนะถ้าผมแม่นผมบอกเลยผมเก่ง เนี่ยผมเก่งไหม เนี่ยโคตรเก่ง โอ้โอ้ยเกือบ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  เกือบไปแล้วทุกคน อุ้ย ยืนช่องว่างได้ด้วยนะ ยอมรับ เพื่อนใหม่ เป็นชุดสงกรานต์ด้วย ได้อะไรมา อุ้ยโห อุ้ยโอ้ตาย ได้ของฟรี ได้ของฟรีใช่ เอาของฟรีหายไปอีก แล้วก็ต้องรอว่าเราจะเจออะไรบ้าง ไม่เอา เอ้ยเราอยากนั่งอ่ะ เอาเดินได้ด้วย เหยียบได้ด้วยนะ ผมเหยียบมันได้ โอ้ผมอยากนั่ง เนี่ยเนี่ยเราก็จะทะลุเนี่ย เนี่ยเนี่ย เห็นไหมเท้าทะลุไปแล้วเนี่ย เฮ้ยกลับมาสักทีกลับมาได้ยัง กลับมาสักทีอยากนั่งแล้วไปด้วย เอาเพื่อนก็ยังเดินไม่ได้เนี่ยผมก็เดินได้อ้าวผมเดินได้ไงเนี่ย เดี๋ยว ถ้าผมเดินไปอีกผมตกแน่ เห็นไหมเห็นไหม ผมไม่กล้านี่ไงผมบอกเลยเนี่ยตาย เออ ยู เอฟ โอ โอ้ยโอ้ยปวดนั่งปวดนั่ง อีเวนต์ใหม่ ยู เอฟ โอ มาพอดีเลย ยู เอฟ โอ ให้เราเลือกได้ ว่าแต่ทำอะไรได้ ยู เอฟ โอ เขาต้องดูดเราขึ้นไปไม่ใช่เหรอ แต่ละเขาก็แค่นี่เอาโอ้ยโอ้ยเราจะตก อ้าวเพื่อนลอยได้ อ๋อเราต้องเล็งจังหวะ ยู เอฟ โอ ให้ถูกอะไรแบบนี้ปะ เราต้องเล็งให้ถูกปะ ถ้าเราเล็งไม่ถูกเราก็คือตายเลยเหรอ ยู เอฟ โอ ไปทางไหนเราก็ต้องไปทางนั้นใช่ปะ โอ๊ยตกจะขึ้นไปหา ยู เอฟ โอ หน่อย มารับหน่อยเพื่อน ผมก็ยืนได้ด้วยยืนลอยได้ด้วย โอ้ยนี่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 โอ้ยโอ้ยอุ้ย ผมมาอยู่ตรงขอบได้ไงเนี่ย เอาหายแล้วไปด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมดูดมาบนหลังคาเลย โคตรเจ๋งแมปเนี้ยครับ เอ้ยไม่ไป ไม่ไป ยู เอฟ โอ ผมไม่ไป อ๋อเติมถ่าน เติมถ่านด้วย ถ้าไม่มีเราก็ปล่อยรถไฟไปได้ดิแล้วก็นั่งห้องคนขับดิ รู้ไหมถ้าในชีวิตจริงมีแบบนี้ผมสนุกเลยผมจะนั่งทั้งวันเลยอะ ถ่านหินอ๋อนี่ไงมาเอาตรงนี้ เอาตอนเช้าแล้ว มีอะไรปะ เอาเอาถ่านหินไปปาใส่เพื่อนได้ปะ ไม่ได้ เอ้ยมันไม่ร้อนเหรอ มันไม่ร้อนเหรอทุกคนผมอยากรู้มันไม่ร้อนเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่น จี ที เอ ห้า ให้ดูนะครับ โม้เปล่า ผมไม่ได้โม้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่น จี ที เอ ห้า ให้ดูเลยนะครับ ถ้าหาว่าผมโม้นะ ผมจะมาเล่นในแอปชิกิให้ดูเลยครับ ว่าเราสามารถอ่าดาวตก นี่ไงดาวตกครับดาวตกแห่งสวยครับเราจะตายนะครับ นี่เราจะรอมาใกล้ๆแล้วเราก็กระโดดไปเลยครับ กระโดดมาเร็ว เพื่อนไม่ตายอ่ะเพื่อนแข็งแรงมาก ทุกคนเขาให้เราเลือกว่าจะเอาดาวตกหรืออะไรผมเลือกดาวตกมาโห นี่มันดาวตกหรือดาวตายกันแน่เนี่ยครับ เอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไงได้นั่งแล้ว ทุกคนนั่งอย่างปลอดภัยผมว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะผมจะตายก่อนไหมดาวตกมาฆ่าเราเนี่ย โอ้โหเอาไหลตามรถไฟได้ด้วย เอ้ยเอ้ยมาเร็วโห เย่ เย่ทุกคน เจอแล้วด้วย ผมจะตกแล้วทุกคนดีนะผมพลิกไปอยู่ด้านหลังก่อนได้อะไม่งั้นผมตกไปก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ๊ย <laughs> ผมตก ทุกคนผมตกทุกคน แบบนี้สนุกมากนะผมพูดจริงเลยผมให้เลยสิบดาวอะ แบบนี้โคตรสนุกเลย คือแบบแบบดาวตกกันดีครับ โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ เดี๋ยวผมจะมาเล่น จี ที เอ ห้า ให้ดูนะ พรุ่งนี้นะครับผมจะมาเล่น จี ที เอ ห้า ก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากไปนั่งอีกทีนึงอะ กิจกรรมใหม่รถไฟพิเศษเอารถไฟพิเศษ เอารถไฟพิเศษไปแล้ว แล้วกระโดดไปได้ปะผมอยากกระโดดไปในน้ำอ่ะไปหาปะการังหน่อย โอ้ยกระโดดไปได้เราก็สามารถลงไปได้เอ้ยแสดงว่าปลอดภัยดี รถไฟพอผมก็ติดไปอยู่ในนี้ด้วยดิแล้วผมจะขึ้นยังไง อ๋อขึ้นอย่างนี้ โอ้ลอยได้ด้วย เอาเข้าไม่ได้อ่ะ เอา กระโดดไปก็ได้ อือหือมีปลาแซลมอนด้วย มีปลาแซลมอนด้วยครับท่านผู้ชม มีปลาแซลมอนด้วยนะทุกคน อ้าวกระโดดสูง อ๋อแบบนี้มันกระโดดสูงแล้ว ร้านอีเวนต์ ผมอยากดูโดนปลาแซลมอนกินนะ ปลาแซลมอนอิ่มก่อน ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย